สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามายิงปลาครับ ลืมเปิดคลิปพี่น้องมุดไปสองอุ้มแล้ว บ่ทันได้ปลาอยู่ เดี๋ยวอีกขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆครับ มากับพานโจกคือเก่าแล้วครับ
สวัสดีครับ บ่พ้อกันโดน <laughs>
บ่พ้อกันโดนห่างหายไปโดนครับ ถือว่าโดนมากๆเลยบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้ก็ ขอโทษหลายๆครับก็ยากแน่ครับ ทำธุรกิจหลายอย่างโพด <laughs> กรีดยางอย่างเดียว บ่ค่อยมีเวลาเทิงมัน บ่มีหมายมุดพร้อมครับน้ำก็ขุ่นนี่น้ำน้ำเพิ่งเริ่มใสครับ ก็บ่เชิงว่าใสเทิงบรรยากาศบ่ให้บ่รู้ว่าสิเห็น พ้อปลาก็จักสิเห็นช็อตบ่ บรรยากาศบ่ให้เลย คนก็บ่มีเวียกพอดีฝนตก มุดน้ำอย่างเดียว ใส่ชุดก็หนาวคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปยิงปลานิลเลยครับช่วงนี้ ห่างหายไปโดน หามุดยิงนำเหยาะนำบ้านก่อนครับ หมายใกล้บ้านครับ
อืม
ลักคือติงวะ เนี่ย
น่าลุ้น
น่าลุ้นเดี๋ยวมื้อแดดๆพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งถ่ายคลิปใหม่ มาเฮ็ดคลิปใหม่ เอ้าลักด่างบ่วะ
อืม
ด่างอิหยังคือใส่ไปจั่งซี้
จักมันแหล้ว
เอาน้ำบ่นั่นหมดบ่วะ ไปครับ
มันด่างอยู่บ่
เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปใต้น้ำกันเลยว่าสิเป็นจั่งใดสิหมานบ่มื้อนี้สิหมานหรือสิแห้ว <laughs> ติดตามเบิ่งครับ ผ่านโจกยิงแล้วครับผ่านโจกลงไป บอกว่ากล้องลงไปโว้ลงไปพี่น้อง หัวยิงปลาอิหยัง ปลาอิหยังวะ ปลาอิหยัง
โอ้ยภาษา
ตัวใหญ่บ่ ยิงถือบ่เนี่ย
บ่
โอ้โหยิงปลาบ่ถือ บ่ตัวงามอยู่บ่
ผมงามอยู่
เห็นแต่ดังกึกเลยเว้ย
ขาพอเสือ
ปืนแห้งปืนแห้ง ไม่ขามหัว
บ่ได้ยิงโดนบ่
<laughs> ห่างหายไปโดนบ่ได้ยิง ปืนโดนยิงก็บ่ถึก แต่มานัดแรกก็ยังยิงผ่านเลย ตอนมุดลงไปปลามันบ่อนอยู่เทิงเหยาะนี่มันไล่สวบอยู่ฝั่งทางพุ่นแหม ปลาแหม
เป็นเหือไทย
ปลาอีกำอยู่บ่อยู่นี่บ่หือ
บ่ได้แต่มีอยู่
โอ้กล้องลงไปเบิ่งว่ะ ฮะ
ลงมาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเบิ่งใต้น้ำเลยครับ ไปพี่น้องกลับแล้วครับบัดทีนี้ หลังจากห่างหายไปโดนก็ถือว่ามา มายิงมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคครับ พอแล้วแรง <laughs> ต่อไปเป็นทีมงานแล้วแรงแล้วปลาก็อึด มากับพรานโจกคือเก่าครับ ปลาก็ได้ภาษา ภาษาตัวสี่ตัวกับปลาโดสองตัวขอหามันใส่ปลาแดดเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเทิงรถ มายิงตามคลองครับคลองแถวบ้าน ปลามันบรรยากาศฟ้าบ่เปิดครับฟ้ามืดตึ๊บฝนรินพร้อม ปลาก็บ่ค่อยเห็นบ่รู้ว่าสิเห็นช็อตบ่ น้ำก็บ่ค่อยใสปานใด หนาวพร้อม ผู้ใดว่าใส่เวกสูท ชุดเวกสูทแล้วก็สิบ่หนาว <laughs> หนาวคือเก่า บ่แดดเนาะ บ่แดดก็หนาว สภาพหมายที่มุดมา ได้ปลาบ่กี่ตัวแต่ปลาโดน้อยหลายครับ จ่งไว้มันใหญ่นำ ไว้ได้ยิงตอนมันใหญ่นะครับ ปลามันอยู่นำอุ่มครับ อุ่มกะสะ ตอนบ้านผมเอิ้นกอกะสะนั่นแหละ กับอุ่ม โอ้ หลายอุ่ม อุ่มกอพาน อุ่มคัน ไม้พายก็สุดยอดเลยพี่น้อง <laughs> ไม้พายจำเป็น น้ำก็บ่ใสเนาะ ตักอยู่ทวนทวนยังบ่ไปอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเทิงโคกเลยครับนี่ พายอีก ประมาณกิโลหนึ่งแล้วสิฮอด ฮอดรถจอด เบิ่งผลงานปลารวมเราดู แต่ภาษา ภาษากับปลาโดน้อย <laughs> ทีมงานแล้วแรง <laughs> นี่ครับ
งามเด้ภาษาก็ได้
โอ้ พอลาบเลย ได้ลาบเลยแล้วนี่ ลาบ ลาบต้มหัวบัดนี้ ปลาโดเฮ็ดแดดเดียว คัก ไป มันค่ำแล้ว จักโมงแล้ววะนี่ บ่ค่ำแล้ว
บ่ค่ำแล้วเขาเจ้าลงใส่ดัง
กลับแล้วเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสก็ไปเฮ็ดคลิปอีกคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าให้มันแดดกว่านี้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ